สวัสดีค่ะทุกคน เมนูของเราในวันนี้มีชื่อว่าผัดพริกแกงถั่วนะคะ เรามาดูการตำเครื่องแกงกันก่อนค่ะ เครื่องแกงของเราวันนี้เราจะใช้พริกแกงเผ็ดสำเร็จรูปนะคะ แต่ว่าเราจะเพิ่มแคบหมูใส่ลงไปค่ะ ถ้าหากว่าใครไม่กินหมูนะคะ ก็สามารถจะใช้ปลาย่าง ปลากรอบ หรือว่าหนังไก่ทอดก็ได้นะคะ กากหมูที่เราเจียวเอาน้ำมันอะไรประมาณนี้ได้หมดเลยค่ะ ก็จะเอามาโขลกรวมกับพริกแกงเผ็ดของเรานะคะ โขลกให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วเราก็จะได้พริกแกงเนื้อประมาณนี้เนาะ เนี่ยค่ะ ได้ประมาณนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปผัดกันนะคะ ใส่น้ำมันนิดหน่อยค่ะ ไม่ต้องมาก แล้วก็เอาพริกแกงลงไปผัดเลยค่ะ อย่าลืมน้ำที่เราล้างครกไว้นะคะ สำคัญมากค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับอยู่ตรงนั้น พริกแกงที่ได้เนี่ยนะคะ จะมีความข้นค่ะ มีความข้นแล้วก็ฟู เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาผัดเราจะไม่ใช้ไฟแรงมากนะคะ ไฟกลางๆหมั่นคอยคน แล้วก็เติมน้ำลงไปด้วยค่ะ ค่อยๆเติมทีละนิดเนาะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ พริกแกงตอนนี้หอมมากค่ะ เราจะเพิ่มความหอมในพริกแกงด้วยการสาดน้ำปลาไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปเลยค่ะ ฉีกๆ ขยำๆนิดนึงให้เขามีกลิ่นเนาะ ก็จะใส่ลงไปตอนนี้เลย ทำให้พริกแกงของเราหอมมากขึ้นค่ะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้พริกแกงประมาณนี้นะคะ ก็คือมีความฟู มีความหอมมากค่ะ เราจะใส่ถั่วฝักยาวลงไปนะคะ ปริมาณตามชอบค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันเลย อยากให้สุกมากสุกน้อย เราสามารถกะได้นะคะ ผัดพริกแกงถั่วเนี่ยเป็นเมนูธรรมดามากๆค่ะ เป็นเมนูที่ทุกบ้านก็ทำกินกันอยู่แล้ว เรารู้จักเคยเห็นแล้วก็เคยกินกันหมดนะคะ รสชาติของเขาเนี่ยก็จะเค็มๆหวานๆ ส่วนใหญ่แล้วก็จะหวานนำนิดนึงเนาะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เราจะปรุงด้วยน้ำตาลนะคะ น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลปี๊บอะไรประมาณนี้ เขาจะให้ความหวานที่นวลๆ ไม่ได้หวานแหลมมากมายนะคะใครจะตัดน้ำตาลทรายเพิ่มอีกนิดนึงก็ได้ค่ะ แต่ของเราแค่นี้พอแล้ว แล้วก็ใส่น้ำปลา ใส่ผงปรุงรส แค่นี้เองค่ะ ชิมดูให้ถูกใจ ทำง่ายมากค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่พริกหยวก พริกอ่อนอะไรพวกนี้นะคะ หั่นแฉลบๆแล้วก็เอามาใส่ เป็นลักษณะของผัดพริกแกงหรือว่าแกงไทยที่เรามักจะใส่พริกอ่อน พริกชี้ฟ้า พริกหยวกอะไรพวกนี้ด้วยเสมอนะคะ อันนี้ใกล้จะได้แล้ว สุดท้ายนะคะ สุดท้ายเลยก็คือ เดี๋ยวเราจะใส่กากหมูค่ะ กากหมูแคบหมู หนังไก่กรอบอะไรพวกนี้ใส่ได้หมดตามที่เราชอบหรือว่าเรามีเนาะ อย่าลืมชิมด้วยนะคะ ต้องหมั่นชิมค่ะ ทำกับข้าว ใส่แคบหมูลงไปแล้วเราก็ผัดเร็วๆอีกครั้งหนึ่ง แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อย ง่ายมากค่ะ กับข้าวไทยๆไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะคะ แค่นี้เราก็จะได้กับข้าวมื้อนี้แล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะตักใส่จานแล้วก็ไปเอาข้าวสวยนี่แหละค่ะ มาผัดในพริกแกงที่เหลือในกระทะเนาะ ก็จะได้ข้าวคลุกพริกแกงอีกนิดหน่อยค่ะ อีกจานหนึ่ง เดี๋ยวเราจัดใส่จานกันเลยค่ะ แค่นี้เองง่ายๆ เมนูผัดพริกแกงถั่วใส่แคบหมูนะคะ หวังว่าจะเป็นแนวทางที่น่าสนใจสำหรับทุกคนที่จะเอาไปลองทำกินกันดูนะคะ ทำง่ายมากค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมคลิปมาถึงตอนนี้ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ลากันไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ขอให้อร่อยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ